สวัสดีจ้า วันนี้สัตว์ เอายกสวนสัตว์มาที่ทะเล โอ้โห มีสัตว์ต่างๆมากมายเลย นี่ elephant ช้าง elephant ช้าง dinosaur ไดโนเสาร์ เล่นฝังทรายเลย lion สิงโต lion สิงโต โอ้โห ต่อขี่หลังกันเลยนะเนี่ย zebra ม้าลาย ม้าลายจิ๋ว hen แม่ไก่ hen แม่ไก่ ฝังมิดเลย ตัวเล็กไง แล้วจะหาเจอเมียจ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะ giraffe ยีราฟ giraffe ยีราฟ dinosaur ไดโนเสาร์ cow วัว โอ้ buffalo ควาย และสองสีสุดท้าย blue สีน้ำเงิน green สีเขียว หนึ่ง สอง เปี้ยวหนึ่ง สองเปี้ยวโอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ติดตามด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งด้วยนะ